สวัสดีค่ะ วิดีโอจัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นข้อมูลในการผลิตบัณฑิตครูที่มีคุณภาพสู่สังคม ประกอบการปฏิบัติการสอนในสถานศึกษา หลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิต สาขาวิชาชีพ ครู รุ่นที่ 2 ข้าพเจ้านางสาวเอมิกาแก้วสว่าง สวัสดีค่ะ เด็กๆ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับวิชาคอมพิวเตอร์ คุณครู Aeme เอง วันนี้ก็มีเนื้อหาสนุกๆนำมาสอนเด็กๆกันด้วยนะคะ ไปรับชมกันได้เลยค่ะ เข้าสู่เนื้อหาบทเรียนกันนะคะ เรื่องที่ครู Aeme จะสอนในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องของการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยค่ะ นอกจากที่เราจะใช้เทคโนโลยีเป็นแล้วนะคะ เราจะต้องรู้ด้วยว่าเราจะใช้อย่างไรให้ปลอดภัยนั่นเองค่ะ การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ มีทั้งประโยชน์และมีทั้งโทษนะคะ ประโยชน์ในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ช่วยให้ในปัจจุบันนี้อะไรๆก็ดูสะดวกสบายไปหมด ไม่ว่าจะเป็นการเรียน การติดต่อสื่อสาร การทำงานต่างๆ ซึ่งประโยชน์จะมีมากมายหลายอย่างเลยค่ะ และโทษของการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ อาจจะมาในกรณีที่เราเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวของตัวเราเองให้บุคคลอื่นนั่นเองค่ะทำให้บุคคลอื่นเข้ามาใช้งานโดยนำข้อมูลส่วนตัวของเราไปใช้ในทางที่ผิดกฎหมาย ก่อนอื่นเรามารู้จักเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ เทคโนโลยีสารสนเทศมีความจำเป็นต่อการดำเนินชีวิตประจำวันในปัจจุบันเป็นอย่างมากเลย เช่น การใช้คอมพิวเตอร์ในการศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเป็นต้นนะคะ แต่จะมีบางคนนำเทคโนโลยีสารสนเทศไปใช้ในทางที่ไม่เหมาะสมค่ะ ดังนั้นผู้ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ เราควรเลือกใช้อย่างเหมาะสม และต้องรู้วิธีใช้อย่างปลอดภัยด้วยนะคะ การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัย สิ่งที่สำคัญเลยคือ การตั้งรหัสผ่านค่ะ ทั้งในโทรศัพท์มือถือ ในแอปพลิเคชันต่างๆ เราควรมีการตั้งรหัสผ่านนะคะ อย่างที่สองคือ การเผยแพร่ข้อมูลค่ะ เราไม่ควรเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัวของเราให้กับบุคคลอื่นที่เราไม่รู้จักนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครู Aeme จะพาเด็กๆไปรู้จักเกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัว ซึ่งเนื้อหานะคะ จะประกอบไปด้วย 3 อย่างค่ะ 1. ข้อมูลส่วนตัว 2. การขอความช่วยเหลือเมื่อพบปัญหาจากการเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัว 3. อันตรายจากการเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัวนะคะ ค่ะ ต่อมานะคะ ข้อมูลส่วนตัวเป็นข้อมูลเฉพาะบุคคลที่ใช้ในการยืนยันตัวตนของบุคคลใดบุคคลหนึ่งค่ะ ครู Aeme จะนำตัวอย่างมาให้เด็กๆดูกันนะคะ ว่าข้อมูลส่วนตัวนั้นมีอะไรบ้าง ตัวอย่างที่ 1 คือเลขประจำตัวบัตรประชาชน 2. ชื่อผู้ใช้และรหัสผ่าน 3. เลขบัญชีธนาคาร 4. เบอร์โทรศัพท์ 5. รูปถ่ายส่วนตัวและ 6. ที่อยู่อาศัยของเราเองค่ะ ทั้ง 6 ข้อนี้นะคะ เป็นข้อมูลส่วนตัวที่เราไม่ควรจะนำไปให้บุคคลอื่น ที่เราไม่รู้จักดูนะคะ ต่อมาเราจะมาตอบคำถามท้าความจำกันนะคะเด็กๆ ข้อที่ 1 นะคะ ข้อใดเป็นข้อมูลส่วนตัว มาดูคำตอบกันเลยนะคะ ค่ะ ต่อมาข้อที่ 2 นะคะคำถามถามว่า ใครใช้คอมพิวเตอร์เป็นประโยชน์ที่สุด ค่ะ มาดูคำตอบกันเลยนะคะ ค่ะ เด็กๆ เก่งกันมากเลยนะคะ ที่ตอบคำถามได้ถูกต้องทั้งสองข้อเลย ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ คุณครู Aeme ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ